สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Curious ด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะพาคุณผู้ชมไปรับชมคอมเมนต์ชาวอิตาลี ก่อนเกมวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกทีมชาติไทยพบกับอิตาลี ซึ่งการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในรายการเนชั่นลีก 2023 ทัพลูกยางสาวไทยนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคม ไปจนถึง 16 กรกฎาคม ในตารางการแข่งขันในสัปดาห์แรกของทีมชาติไทยแข่งขันที่ประเทศตุรกี ไทยพบกับอิตาลีแชมป์เก่าในปี 2022 ในเวลา 21 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยนะครับ โดยสถิติ 3 ครั้งพบกันล่าสุดนะครับ ทีมชาติอิตาลีเป็นฝ่ายชนะได้ทั้งหมด 3 ครั้ง และในวีคนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับวอลเลย์บอลหญิงสาวทีมชาติไทยเรา เพราะอิตาลีนะครับก็ไม่ได้เอาตัวหลักของทีมหลายคนเลยนะครับที่ไม่ได้ลงการแข่งขัน แต่ตัวที่เหลืออยู่ก็คือบล็อกเก่งบล็อกดีทั้งนั้นเลยนะครับในแมตช์นี้นะครับเราก็ประมาทไม่ได้ แอดขอเรียกสั้นๆแล้วกันนะครับ คือสีเขียวนะครับได้มาแข่งขันกับสาวทีมชาติไทย ส่วนสีแดงไม่ได้มาแข่งขัน และสีชมพูคือไม่มีรายชื่อนะครับ ตัวสีเขียวที่เป็นเครื่องหมายถูกต้องไม่ว่าจะเป็นเบอร์ 17 11 และ 15 คือบล็อกเก่งบล็อกดีทั้งนั้นเลยนะครับ ถึงจะไม่ใช่ชุดใหญ่ชุดหลักของอิตาลีนะครับ แต่ว่าเราก็ประมาทไม่ได้นะครับและเราไปฟังคอมเมนต์ชาวอิตาลีกันหน่อยนะครับ ว่าพวกเขาจะพูดคุยอะไรกันไว้บ้าง ก่อนการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น แต่ก่อนจะไปรับชมคอมเมนต์แอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าแอดอ่านออกเสียงไม่ชัด เสียงสูงเสียงต่ำอ่านไม่ได้อารมณ์ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ คอมเมนต์ของชาวอิตาลีท่านแรกนะครับ ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า ทีมชาติอิตาลีชนะแน่นอน แต่จะมากน้อยขนาดไหนก็ต้องตามลุ้น ตามเชียร์ในวันแข่งขัน อยากเตือนผู้เล่นทีมชาติอิตาลีทุกคน อย่าประมาทผู้เล่นทีมชาติไทย ถึงพวกเขาจะตัวเล็ก แต่ก็มีความคล่องตัวสูง คอมเมนต์ของชาวอิตาลีท่านต่อมาครับ ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าอย่าให้เสียชื่อแชมป์เก่า แมตช์แรกของทัวร์นาเมนต์ต้องเก็บคะแนนเต็มให้ได้ ทีมชาติไทยอาจจะเป็นทีมที่เล่นด้วยยาก แต่ปีที่แล้วพวกเราก็ชนะพวกเขามาแล้ว เป็นกำลังใจให้ผู้เล่นทีมชาติอิตาลีทุกคน คอมเมนต์ของชาวอิตาลีท่านต่อมาครับ ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าตอนนี้ ranking โลกทีมชาติอิตาลีอันดับที่ 1 ส่วนทีมชาติไทยอันดับที่ 15 แต่ก็ไม่ควรประมาท เพราะทุกทีมที่ผ่านเข้ารอบนี้มาได้ ก็แข็งแกร่งกันทั้งนั้น แพ้ชนะกันได้ทุกทีม ยังไงก็ขอคะแนนเต็มนะ จากนั้นนะครับก็มีชาวอิตาลีมาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมต่อจากคอมเมนต์นี้อีกว่า ทีมที่เล่นด้วยความประมาท มักจะจบด้วยความพ่ายแพ้ ผลงานของทีมชาติไทยเมื่อปีที่แล้วก็ไม่ธรรมดา สามารถผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายได้ แถมยังล้มทีมระดับหัวแถว ไม่ว่าจะเป็นจีน เซอร์เบีย และตุรกี คอมเมนต์ของชาวอิตาลีท่านต่อมาครับ ถ้าทีมชาติอิตาลีชนะก็เหมือนซ้อมใหญ่ แต่ถ้าแพ้ก็คงช็อกแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลก หวังว่าผู้เล่นทีมชาติอิตาลีคงจะไม่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกช็อกนะ อย่าประมาททีมชาติไทยที่ได้ชื่อว่าเป็นแจ็คผู้ล้มยักษ์ คอมเมนต์ของชาวอิตาลีท่านต่อมาครับ ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าไม่ได้ประสบประมาททีมชาติไทย แต่ดูศักยภาพโดยรวมแล้ว ทีมชาติอิตาลีเหนือกว่าเยอะ ทั้งศักยภาพของผู้เล่นและระบบทีม แถม ranking โลกก็ห่างกันมาก อันดับที่ 1 กับอันดับที่ 15 ถ้าทีมชาติอิตาลีเล่นไม่ผิดฟอร์มก็คงจะชนะแน่นอน คอมเมนต์ของชาวอิตาลีท่านต่อมาครับ ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าเชียร์และเป็นกำลังใจให้ทีมชาติอิตาลีป้องกันแชมป์ให้ได้สำหรับเกมแรกของทัวร์นาเมนต์กับทีมชาติไทย ยังไงก็ต้องชนะเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทีม เตือนอย่าประมาททีมชาติไทยโดยเด็ดขาด คอมเมนต์ของชาวอิตาลีท่านต่อมาครับ ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าแมตช์แรกในทัวร์นาเมนต์ของทั้งสองทีมผู้เล่นอาจจะมีอาการเกร็ง ร่างกายและทีมเวิร์กก็ยังไม่ค่อยเข้าที่ ดังนั้นแมตช์แรกจึงสำคัญมากของแต่ละทีม ถ้าผู้เล่นของทีมไหนปรับตัวได้ก่อน ก็อาจจะได้เปรียบและมีโอกาสชนะ คอมเมนต์ของชาวอิตาลีท่านต่อมาครับ ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าเกมระดับโลกทุกทีมต้องเตรียมตัวมากันดีทุกทีม แต่ผู้เล่นทีมชาติอิตาลีทุกคนก็ผ่านเกมระดับสโมสรและทีมชาติมาอย่างโชกโชนแถมผู้เล่นชุดนี้เกือบทั้งทีมก็มาจากชุดเดิมที่ได้แชมป์เมื่อปีที่แล้ว คอมเมนต์ของชาวอิตาลีท่านต่อมาครับ ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าระบบการเล่นของทั้งสองทีมก็คงจะเหมือนเดิม ที่เจอกันในเมื่อปีที่แล้ว ผู้เล่นทีมชาติอิตาลีรูปร่างสูงใหญ่คงใช้บอลหนัก ส่วนผู้เล่นทีมชาติไทยรูปร่างเล็กน่าจะเน้นบอลเร็วเป็นหลัก สู้ๆนะสาวๆทีมชาติอิตาลี คอมเมนต์ของชาวอิตาลีท่านต่อมาครับไม่รู้ว่าปีนี้ทีมชาติไทยจะต่างจากปีที่แล้วที่เจอกันในรายการนี้หรือไม่ ถ้าผู้เล่นและระบบที่ยังเหมือนเดิม ทีมชาติอิตาลีมีโอกาสชนะสูงมาก แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็คงจะเหนื่อยหน่อยที่จะเอาชนะพวกเขาได้ ความคิดเห็นของชาวอิตาลีท่านต่อมาครับ เพื่อศักดิ์ศรีทีมแรงกิ้งอันดับหนึ่งของโลก และแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้ว ทีมชาติอิตาลีจะต้องชนะเท่านั้น รู้ว่าเกมแรกของทัวร์นาเมนต์มันอาจจะยากหน่อยนะ เพราะเครื่องยังไม่ร้อน แต่ยังไงก็เชื่อว่าทีมชาติอิตาลีจะเป็นฝ่ายชนะ มุมมองต่อมาครับเนชั่นลีกปีนี้เป้าหมายของทีมชาติอิตาลีคงต้องได้คะแนนเต็มจากทีมอันดับ 10 ลงไป หนึ่งในนั้นก็มีทีมชาติไทยด้วย เพราะถ้าเก็บคะแนนจากทีมเหล่านี้ไม่ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำก็ลำบากในรอบต่อไป คอมเมนต์ต่อไปครับ ดูจากสถิติ 3 ครั้งหลังสุดที่เจอกับทีมชาติไทย ทีมชาติอิตาลีก็ชนะทั้ง 3 ครั้ง ชนะแบบขาดลอยด้วย เชื่อว่าเกมในวันที่ 30 นี้ ทีมชาติอิตาลีจะต้องชนะอีกครั้ง แต่อาจจะไม่ชนะขาดลอย เพราะเป็นเกมแรกของทัวร์นาเมนต์ คอมเมนต์ของชาวอิตาลีท่านต่อมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าทีมชาติอิตาลีจะต้องเน้นบอลหนักเพราะคิดว่าทีมชาติไทยจะต้องมียุบอย่างแน่นอนฟันธงเกมนี้ทีมชาติอิตาลีจะเป็นฝ่ายชนะ 3-0 เซตหรือไม่ก็ 3-1 เซตเป็นอย่างมากสู้ๆนะสาวๆทีมชาติอิตาลีเป็นกำลังใจให้ คอมเมนต์ของชาวอิตาลีท่านต่อมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าไม่มีอะไรต้องกังวลสำหรับเกมแรกของทีมชาติอิตาลีที่จะเจอกับทีมชาติไทยขอแค่ให้เล่นตามฟอร์มของตัวเองก็พอเพราะดูยังไงทีมชาติอิตาลีก็เหนือกว่าทีมชาติไทยทุกอย่างทั้งผู้เล่นและระบบทีม คอมเมนต์ของชาวอิตาลีท่านต่อมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าอย่าคิดว่าตัวเองเป็นแชมป์เก่า ranking โลกอันดับหนึ่งเดี๋ยวจะกดดันตัวเองจนเล่นไม่ออกให้คิดว่าพวกเขาอยู่ระดับเดียวกับพวกเราจะได้ไม่ประมาทรัดกุมทุกจังหวะเป็นกำลังใจให้นะแล้วจะคอยเชียร์ ความคิดเห็นของชาวอิตาลีท่านต่อมาครับชนะมันคงชนะอยู่แล้วแต่ชนะแบบสบายหรือเหนื่อยก็ต้องดูกันอีกทีอย่าลืมว่าทีมชาติไทยเป็นทีมที่สามารถเอาชนะทีมใหญ่ได้ทุกทีมถ้าทีมใหญ่เล่นด้วยความประมาทหวังว่าทีมชาติอิตาลีจะไม่ประมาทนะจากนั้นนะครับก็มีชาวอิตาลีมาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมต่อจากคอมเมนต์นี้อีกว่าไม่ว่าจะเจอกับทีมที่มี ranking ต่ำกว่าขนาดไหนก็ไม่ควรประมาทเพราะทีมที่มี ranking ต่ำกว่าจะเล่นโดยไม่มีความกดดันซึ่งต่างจากทีมที่มี ranking สูงกว่าจะกดดันตัวเองจนเล่นไม่ออกและอาจจะพบกับความพ่ายแพ้ก็ได้จากนั้นนะครับก็มีชาวอิตาลีมาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมต่อจากคอมเมนต์นี้อีกว่าเกมนี้ผู้เล่นทีมชาติไทยจะเล่นแบบไม่กดดันตัวเองเพราะพวกเขารู้ว่าเป็นรองทีมชาติอิตาลีและนี่แหละคือจุดแข็งของผู้เล่นทีมชาติไทยเล่นด้วยความสนุกไม่กดดันแพ้ไม่เสียหายชนะคือโบนัส ความคิดเห็นต่อมาครับอย่าให้ศักดิ์ศรีแชมป์เก่าและ ranking โลกอันดับหนึ่งมากดดันตัวเองจนเล่นไม่ออกขอให้เล่นไปตามฟอร์มของตัวเองไม่ต้องไปสนว่าทีมชาติไทยจะมี ranking โลกอันดับที่เท่าไหร่ขอให้โชคดีนะสาวๆ ความคิดเห็นของชาวอิตาลีท่านถัดมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าขอให้ผู้เล่นทีมชาติอิตาลีเก็บคะแนนเต็มจากทีมชาติไทยให้ได้มุ่งมั่นอย่าประมาทเล่นไปตามฟอร์มของตัวเองและชัยชนะจะเป็นของพวกคุณฉันจะคอยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ในวันที่แข่งขันสู้ๆนะสาวๆคอมเมนต์ของชาวอิตาลีท่านต่อมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าระวังบอลเร็วของทีมชาติไทยให้ดีเพราะคิดว่าพวกเขาจะใช้บอลเร็วเล่นงานพวกเราอย่างแน่นอนเสิร์ฟบอลต้องหนักอย่าให้บอลแรกของทีมชาติไทยเล่นง่ายที่เหลือก็ไม่น่ากังวลอะไรคิดว่าทีมชาติอิตาลีจะผ่านได้ และจะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับ part นี้นะครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าเกมแรกของทัวร์นาเมนต์ต้องเปิดตัวสวยๆให้สมกับเป็นแชมป์เก่า ranking โลกอันดับหนึ่งจบเกมที่ 3-0 เซตจะดีและสวยงามมากหวังว่าผู้เล่นทีมชาติอิตาลีจะไม่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลต้องผิดหวังนะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นใน part นี้ถ้าผิดพลาดประการใดยังไงแอดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีความคิดเห็นหรือว่าคิดต่างก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับและอย่าลืมนะครับส่งกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้กับสาวทีมชาติไทยเราด้วยนะครับสำหรับ part นี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ